ข่าวดีสำหรับคนที่กำลังเล็งจะซื้อ Apple iMac โฉมใหม่ที่ใส่ชิป เอ็ม วัน โอ้โห น่าใช้มากเลยใช่ไหมครับ ก่อนที่คุณจะซื้อคุณควรจะฟังข่าวนี้ก่อน ชิป Apple เอ็ม ทู กำลังจะมาแล้ว <laughs> งานนี้เรียกว่าติดดิสเบรกกันเลยนะฮะ โอ้โห ผมว่า Apple เนี่ยไม่น่าปล่อยให้ข่าวนี้ออกมาเลยนะ เพราะน่าจะรอให้หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาให้ iMac ตัวใหม่เนี่ยขายก่อนนะ ไม่งั้นนะ คนเนี่ยที่ตั้งใจจะซื้อนะ ผมเองยังตั้งใจจะซื้อ ผมอ่านเจอข่าวนี้ผมยังชะงักเลยอะเหมือนโดนดิสเบรกดึงไว้อะ อะไรนะ ชิป เอ็ม ทู จะมาแล้วเหรอ คือมันมีข่าวอย่างนี้ครับ Nikkei Asia นะครับ ได้รายงานออกมาว่า ได้แหล่งข่าววงในจาก วงการเซมิคอนดักเตอร์ไต้หวัน ทราบมาว่า Apple กำลังจะเริ่มเดินสายการผลิตชิปรุ่นใหม่ ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าน่าจะเรียกว่า Apple เอ็ม ทู นะฮะ ก็คือต่อจากตัว เอ็ม วัน ตัวเดิมนั่นเองนะฮะ จะผลิตแบบเป็นจำนวนมากเลย แล้วชิปตัวนี้จะสามารถส่งมอบได้ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมปีนี้ ถ้าส่งมอบเดือนกรกฎาคมปีนี้ ก็เอาไปทำ demo ทำ prototype เอาไปทดสอบอะไรกัน คาดว่าน่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ในช่วงปลายปี โอ้โห ไม่เดือนกันยาก็เดือนตุลา ออกมาใหม่แน่นอน แต่จะมา เอ็ม ทู เนี่ย จะมาใน Product ไหนบ้าง ยังไม่มีใครรู้ เอ็ม ทู จะเก่งกว่า เอ็ม วัน ยังไงบ้าง ยังไม่มีใครรู้ เพราะว่าข่าวมีหลุดมาแค่นี้เลย มีเพิ่มเติมมานิดเดียวครับว่าชิป Apple เอ็ม ทู ตัวนี้นะครับ จะยังใช้โรงงาน ที เอส เอ็ม ซี หรือว่าไต้หวัน Semiconductor ในการผลิตเช่นเดิมนะฮะ และใช้กระบวนการการผลิตที่ ห้า นาโนเมตร แต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้เป็น ห้า นาโนเมตรแบบใหม่ ชื่อว่า เอ็น ห้า พี คือ ห้า นาโนเมตร plus plus นี่คือบวก ห้า นาโนเมตร บวกไปอีก สอง นาโนเมตร เป็น เจ็ด หรือว่ายังไง หรือ หรือว่าบวกลงหรือ เอ๊ยยังไง ไม่รู้นะฮะ ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่สำหรับผมนะ ผมคิดว่าใครที่จะซื้อ iMac ใครที่จะซื้อ iPad Pro ที่เป็นชิป เอ็ม วัน นะฮะ ซื้อได้เลยครับ เพราะว่าชิป เอ็ม ทู ที่จะมาเนี่ย อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ ไม่ ไม่เกี่ยวกับแหล่งข่าวนะฮะ ชิป เอ็ม ทู ที่มาเนี่ย มันจะมาใน Product รุ่น Pro ครับ รุ่นที่สูง สังเกตดิ Apple เปิดตัว iMac มีจอ ยี่สิบสี่ นิ้วขนาดจอเดียว ใส่ชิป เอ็ม วัน แสดงว่าปลายปีนี้ถ้าจะมีชิป เอ็ม ทู ออกมานะ มันจะต้องเป็น iMac Pro จอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว จอ สามสิบสอง นิ้ว อะไรก็ว่ากันไป แล้วเป็นรุ่นแบบว่าเทพๆ ซึ่งราคามันก็จะดีดไปอีก ถ้าใครจะซื้อ เอ็ม วัน ตั้งแต่วันนี้นะ คุณรอแล้วไปซื้อ เอ็ม ทู ตอนนั้นคุณอาจจะงบไม่พอก็ได้ iPad Pro ก็เหมือนกันครับ iPad Pro วันนี้ใส่ชิป เอ็ม วัน ใช่ไหมฮะ แล้วถามว่าปลายปีจะมีอะไร เอ็ม ทู อาจจะยังไม่ใส่ iPad Pro ทันที คุณได้ใช้ iPad Pro ที่เป็นชิป เอ็ม วัน มีประสิทธิภาพสูงสุดต่อเนื่องไปอีกแน่นอน ชัวร์ อย่างมากที่สุดก็คือปีหน้านู่นน่ะปลายปีหน้าเลย สองพันยี่สิบสอง เขาค่อยอัปเกรดให้ iPad ธรรมดาเป็นชิป เอ็ม วัน แล้ว iPad Pro ตัวใหม่ที่จะออกอีกสักปีหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะ หรืออย่างอย่างช้าก็คือ สอง ปี ค่อยเป็น เอ็ม ทู ก็ได้ มันไม่ต้องรีบไง สุดท้ายแล้ว Apple เนี่ยจะมี เอ็ม วัน เป็นชิปเริ่มต้น และมี M เอ็ม ทู เป็นชิปแบบตัว Pro ตัวรุ่นแบบประสิทธิภาพสูง แล้วราคาก็จะสูงตามด้วยนะครับ ใครที่คิดว่าตอนนี้อยากจะได้ประโยชน์จากชิป เอ็ม วัน ก็ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องรอ เกิดคุณรอจนถึงตอนนี้จนถึงปลายปี แล้วมันไม่ออกมาเดี๋ยวคุณก็มาด่าผมอีก <laughs> เพราะฉะนั้นใครจะซื้อ iMac ตัวนี้นะครับ ซื้อไปเลย ผมก็จะซื้อเหมือนกันนะฮะ อยากได้อยู่ เอาสีอะไรดี สีเขียว อ่า สีเขียว สีเขียวซื้อที่ช็อปได้นะฮะ ถ้าใครอยากได้สีม่วง คือเขาบอกว่าในช็อปจะมีขายแค่สามสีนะ มีสีชมพู สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีเทา ถ้าใครอยากได้สีส้ม สีเหลือง สีม่วง ต้องไปสั่งออนไลน์เอา ว้า ลำบาก
ล้ำหน้าโชว์